ผีกระสือ ผีดวงไฟแห่งรัตติกาล กระสือเป็นชื่อผีไทยชนิดหนึ่งที่ได้มีการร่ำลือและเล่าขานกันมานาน โดยว่ากันว่า ผีกระสือมักจะเข้าไปสิงอยู่ในตัวของผู้หญิง และชอบกินสิ่งปฏิกูลและของโสโครก ผีกระสือเป็นผีที่มีชื่อคู่กันกับผีกระหัง ซึ่งจะเป็นผีที่เข้าสิงอยู่ในตัวของผู้ชาย ความเชื่อเกี่ยวกับกระสือ กระสือเป็นผีชนิดหนึ่งที่เชื่อกันว่าจะสิงสู่อยู่ในตัวของมนุษย์เพศหญิง ซึ่งโดยมากมักเป็นยายแก่ๆ มีลักษณะนิสัยชอบกินของสดที่มีกลิ่นคาวรุนแรง และมักออกหากินในเวลากลางคืน โดยผีกระสือจะล่องลอยไปแต่หัวและตับไตไส้พุงเท่านั้น แต่ร่างกายส่วนอื่นๆนั้นจะยังคงนอนนิ่งอยู่ภายในบ้าน เวลาที่ผีกระสือล่องลอยไปมา ก็จะเห็นเป็นดวงไฟดวงโตที่มีแสงสีเขียวเรืองวาบวาบ หากหญิงสาวชาวบ้านคนใดที่เพิ่งจะผ่านการคลอดลูกมาได้ไม่นาน กลิ่นสดคาวของเลือดสตรีก็จะชักนำให้ผีกระสือเกิดความกระหายที่จะเข้าไปกินตับไตไส้พุงของหญิงสาวที่เพิ่งคลอดบุตรผู้นั้น หรือไม่เว้นแม้แต่การกินอวัยวะภายในสดๆของเด็กทารกที่คลอดออกมาด้วย ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านจึงมักจะนำเอาหนามพุทราไปไว้ที่ใต้ถุนเรือนบริเวณที่มีร่องมีรู เพื่อป้องกันไม่ให้ผีกระสือลอดผ่านเข้ามาได้ เพราะมีความเชื่อกันว่า ผีกระสือจะกลัวโดนหนามเกี่ยวไส้ นอกจากของสดของคาวแล้ว ผีกระสือยังชอบกินสิ่งปฏิกูลและของโสโครก เช่น อุจจาระเป็นต้น โดยเมื่อกินจนเสร็จแล้ว หากเห็นผ้าผ่อนของใครตากทิ้งค้างคืนเอาไว้ ก็เข้าไปเช็ดปาก และผ้าผืนนั้นก็จะปรากฏรอยเปื้อนเป็นดวงๆ ซึ่งคนโบราณจะเชื่อกันว่า ถ้าหากนำเอาผ้าผืนนั้นไปต้ม ผีกระสือก็จะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนปากจนทนไม่ไหว และต้องมาขอร้องไม่ให้ต้มผ้าผืนนั้นอีกต่อไป ในยามที่กระสือนั้นใกล้ถึงเวลาที่ตนเองจวนเจียนจะตาย ก็จะยังไม่ยอมสิ้นฤทธิ์สิ้นใจตายไปง่ายๆ แต่จะคายน้ำลายของตนเองส่งถ่ายเข้าไปสู่ปากของลูกหลานคนใดคนหนึ่ง เพื่อเป็นการสืบทอดทายาทแห่งการเป็นผีกระสือต่อไป ซึ่งนั่นจะทำให้ตนเองสิ้นใจตายไปได้ โดยไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน การปราบผีกระสือนั้นไม่สามารถไล่ผีที่มาสิงสู่ออกไปจากร่างเหยื่อได้ เพราะว่ากันว่าวิญญาณผีร้ายได้เข้าสิงสู่อยู่ลึกลงไปในใจของคนคนนั้นแล้ว ฉะนั้นการปราบผีกระสือก็เท่ากับต้องฆ่าบุคคลผู้นั้นไปเลย ลักษณะของกระสือ กระสือในรูปแบบที่คนไทยส่วนใหญ่รู้จักกันดี คือเป็นผีผู้หญิงชราที่ล่องลอยไปมาพร้อมกับหัวและไส้ รวมไปถึงอวัยวะส่วนอื่นๆ เช่น หัวใจ ปอด และสามารถเรืองแสงวาบๆได้อีกด้วย แต่ทว่าตามนิยามของเสถียรโกเศศแล้ว กระสือเป็นเพียงผีผู้หญิงแก่ที่มีเพียงหัวกับแสงเรืองๆเท่านั้น แต่ไม่ได้มีการระบุถึงตับไตไส้พุงหรืออวัยวะส่วนอื่นแต่อย่างใด ซึ่งที่มาของผีกระสือที่มีหัวกับไส้หรืออวัยวะภายในส่วนอื่นๆล่องลอยไปมาแบบที่คนทั่วไปคุ้นเคยกันนั้น มีที่มาจากภาพวาดของทวีวิษณุกร นักเขียนนิยายภาพของไทยที่ได้เพิ่มเติมเสริมแต่งเข้าไป โดยเอาแรงบันดาลใจมาจากจินตนาการที่ได้พบเห็นใบปิดภาพยนตร์เรื่องกระสือสาว ที่เคยออกฉายเมื่อปีพุทธศักราช 2516 ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยสมบัติเมธานีและพิสมัยวิไลศักดิ์ กระสือในทางวิทยาศาสตร์ ปรากฏการณ์ดวงไฟผีกระสือที่มีผู้อ้างว่าได้พบเห็นในเวลากลางค่ำกลางคืนนั้น มักจะได้รับการอธิบายในทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นดวงไฟที่ลุกโชนขึ้นมาจากโมเลกุลของก๊าซมีเทน ที่เกิดจากการสะสมของซากเน่าเปื่อยและวัตถุอินทรีย์สาร ซึ่งอาจจะมีอยู่ในนาข้าวหรือตามท้องทุ่งทั่วไป แต่ในทัศนะของรองศาสตราจารย์ดร.สิรินธรเทพเต้าประยูร นักวิชาการผู้ค้นคว้าเรื่องพลังงานจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนั้นเห็นว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะก๊าซมีเทนในนาข้าวไม่ได้มีปริมาณมากเพียงพอที่จะทำให้เกิดการลุกไหม้ขึ้นมาได้ อีกทั้งถ้าหากลุกไหม้ขึ้นมาได้จริง ก็จะต้องปรากฏอยู่ที่บริเวณเฉพาะหรือที่ผิวหน้าของวัตถุเท่านั้นแต่ไม่ได้ล่องลอยขึ้นไปในอากาศหรือเคลื่อนที่ไปมาได้ นอกจากนี้ในความเป็นจริงตามหลักของกายวิภาคมนุษย์นั้น หากสมมุติว่าเมื่อได้ถอดส่วนหัวออกมาแล้วจริงๆอวัยวะส่วนอื่นๆเช่นไส้หัวใจหรือปอดก็จะเป็นคนละส่วนกันและไม่สามารถติดตามกันออกมาเป็นพวงๆด้วยได้ อิทธิพลของความเชื่อในเรื่องผีกระสือ ราชบัณฑิตยสถานระบุว่า ความเชื่อในเรื่องของผีกระสือนี้มีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของคนไทยโบราณหลายประการด้วยกัน เป็นต้นว่าผลกล้วยที่แกรนทั้งเครือก็จะเรียกกันว่ากล้วยกระสือดูด คนที่มีนิสัยตะกระตะกรามหรือคนที่กินอย่างมูมมามสวาปามก็จะถูกเรียกว่าเป็นคนตะกระเหมือนผีกระสือหรือกินมูมมามราวกับเป็นผีกระสือ โคมไฟส่องสว่างชนิดหนึ่งซึ่งมีที่เปิดปิดไฟได้และมีแว่นฉายแสงไฟวับวาบก็จะมีชื่อเรียกว่าโคมตาวัวหรือกระสือ พืชชนิดหนึ่งที่มีต้นคล้ายขมิ้นอ้อยสีเขียวซึ่งเรืองแสงได้ในที่มืด ก็จะถูกเรียกว่าว่านกระสือ และที่ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าหนองเกษม พื้นที่แห่งนี้เดิมเคยมีชื่อว่าหนองกระสือ ทั้งนี้เพราะมีเสียงร่ำลือกันว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ได้มีชาวบ้านพบเห็นผีกระสือที่นี่ ต่อมา จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อของหมู่บ้านเพื่อให้ลดความน่ากลัวลงไป ผีที่มีลักษณะคล้ายกับกระสือ ในแถบประเทศมาเลเซีย ยังมีเรื่องราวของผีที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับผีกระสือของไทย โดยมีชื่อเรียกกันว่าฮันตูปินังกาลัน หรือปินังกาลัน ซึ่งมีเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาว่า ครอบครัวหนึ่งอันประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูก ในวันหนึ่งช่วงเวลายามค่ำคืน ผู้เป็นพ่อได้ออกไปธุระข้างนอกบ้าน ส่วนผู้เป็นแม่ก็ปิดประตูอยู่ภายในห้อง แล้วนางก็หยิบเอาขวดน้ำมันมนมาทาที่บริเวณรอบคอ เพียงสักพัก หัวกับตัวของนางก็แยกออกจากกัน โดยมีตับไตไส้พุงลากติดกับส่วนหัวออกมาด้วย เวลาที่นางออกหากินก็จะเห็นเป็นแสงสีเหลืองและมีเสียงดัง ดุจว่ามีกระแสลมพัดตลอดเวลาที่นางได้ล่องลอยไป ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการขับไล่สัตว์เล็กสัตว์น้อยและแมลงต่างๆที่จะเข้ามายุ่งกับพวงไส้ของนาง แล้วเมื่อผู้เป็นลูกได้แอบเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น จึงเอาน้ำมันมนต์ของแม่มาลองทาที่คอของตนเองดูบ้าง และในขณะที่หัวกำลังจะแยกออกจากตัวนั้น เด็กน้อยก็เกิดความหวาดกลัวขึ้นมาจึงได้ร้องโวยวายจนเสียงดังไปทั่วว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหัวของฉันกำลังจะหลุดออกจากตัวแล้ว ซึ่งชาวบ้านในละแวกนั้น ต่างก็ได้ยินเสียงโวยวายกันไปทั่วแต่กลับไม่มีใครกล้าที่จะเยี่ยมหน้าออกมาให้ความช่วยเหลือ จนกระทั่งหัวของผู้เป็นแม่ได้ลอยกลับมาที่บ้าน เสียงร้องโวยวายจึงได้สงบลง แล้วหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ครอบครัวนี้ก็ได้ย้ายหนีออกไปจากที่หมู่บ้านนั้น และไม่เคยมีใครได้พบเห็นอีกเลย ซึ่งความแตกต่างของฮันตูปินังกาลันและผีกระสือนั้นจะต่างกันที่สีของดวงไฟ เนื่องด้วยตามที่ได้มีการเล่าขานต่อๆกันมานั้นแสงไฟของผีกระสือจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงแต่สำหรับฮันตูปินังกาลันนั้นจะเป็นสีเหลือง อีกทั้งตามตำนานเรื่องเล่าต่างๆ ฮันตูปินังกาลันยังมีความดุร้ายมากๆยิ่งกว่าด้วย นอกจากนั้นแล้วที่ประเทศญี่ปุ่น ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปีศาจที่สามารถถอดหัวออกไปหากินได้ในเวลากลางคืน โดยมีชื่อเรียกกันว่านุเกะคุบิ นุเกะคุบิจะอาศัยอยู่แถบภูเขาบริเวณมณฑลไค จนกระทั่งมีซามูไรผู้กล้าผู้หนึ่งที่เลิกลาจากการเป็นนักดาบซามูไรแล้วก็ได้ออกมาบวชเป็นพระธุดงค์ ซึ่งเมื่อพระธุดงค์รูปนี้ได้เดินทางผ่านไปยังบริเวณพื้นที่แห่งนั้น หัวหน้าปีศาจในร่างของมนุษย์ก็ได้นิมนต์ให้ท่านไปพักที่บ้านของตน จนถึงในเวลากลางคืน พระก็ตื่นขึ้นมากลางดึก และเดินออกมาหาน้ำดื่มเพียงลำพัง โดยไม่ต้องการรบกวนเจ้าของบ้าน แต่ขณะที่เดินผ่านไปยังห้องที่เหล่าปีศาจทั้งหลายนอนหลับกันอยู่ ก็ได้พบว่าร่างที่นอนกันอยู่ทั้งหมดนั้นเป็นร่างกายที่ไม่มีหัว พระรูปนี้จึงได้ตามไปดูที่ภายนอกบ้าน จึงได้พบเห็นหัวปีศาจ 3-4 หัวกำลังล่องลอยไปมา และใช้ลิ้นยาวตวัดกินมดปลวกตามพื้น จากนั้นก็มีเสียงพูดคุยวางแผนกันว่า พวกปีศาจจะกินพระธุดงค์ในช่วงเวลาก่อนตะวันรุ่ง เมื่อพระธุดงค์ได้ยินดังนั้น จึงลากเอาร่างที่ไร้หัวของพวกปีศาจเหล่านั้นไปซุกซ่อนไว้ จนเมื่อปีศาจกลับเข้าไปที่ภายในบ้าน กลับไม่พบทั้งพระและร่างกายของตนเอง ทำให้รู้สึกทั้งตกใจ ทั้งโกรธเกรี้ยว พวกปีศาจทั้งหมดนั้นจึงได้ออกไปตามหาและรุมเข้าทำร้ายพระธุดงค์ แต่สุดท้ายก็ไม่อาจที่จะทำอะไรพระได้ เพราะพระรูปนี้ในอดีตเคยเป็นซามูไรระดับยอดฝีมือมาก่อน แล้วในที่สุดเหล่าปีศาจทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้ตายลงไปเมื่อถึงเวลาเช้า โดยศีรษะของหัวหน้าปีศาจนั้นยังคงกัดติดอยู่กับจีวรของพระธุดงค์และไม่สามารถถอดออกมาได้ จนในเวลาต่อมาก็ได้มีโจรผู้หนึ่งขอซื้อหัวปีศาจตนนี้ไปจากพระ เนื่องจากโจรผู้นี้หวังจะใช้หัวปีศาจมาหลอกเอาเงินทองจากชาวบ้าน แต่ต่อมาด้วยความหวาดกลัวว่าปีศาจจะมาทวงความแค้น จึงได้ทำการสร้างสุสานฝังหัวปีศาจตนนี้ให้ โดยว่ากันว่าสุสานแห่งนี้ก็ยังมีปรากฏให้เห็นอยู่จนถึงปัจจุบันนี้